สวัสดีค่ะทุกคน ลุงเด้งป้าไก่นะคะ ตามลุงเด้งป้าไก่มาเที่ยวภูเก็ตกันค่ะ มื้อแรกที่ภูเก็ตของลุงเด้งป้าไก่นะคะ มาทานติ่มซำมื้อเช้ากันก่อนเลยค่ะ ที่ร้านจ่วนเฮี้ยงนะคะ
อันนี้คืออะไรครับ
หมูสามชั้นจ้ะพี่
ผมชั้นเอาอันนี้เท่าไหร่อะครับ
หมูสด ห้าสิบบาทจ้ะ
อ่ะเอามาอันนึง
อันนี้กระโมครับกระโมตนกระโมตูยาจีนจ้ะ
เป็นแบบ แบบบากุเตอะไรนี่วะอ๋อส่วนยาจีนใช่ไหม
ใช่จ้ะสี่สิบบาทจ้ะ
สี่สิบอ๋อตามไซส์มันอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้มาอันนึงก็ได้ครับ เอาเต้าหู้ปลาสิบบาท แล้วก็ลูกชิ้นปลาเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบบาทค่ะ
เอาลูกชิ้นปลาอันนึง
จ้า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่เป็นปูจ๋าค่ะ
ปูจ๋าละเท่าไหร่อ่ะ
ห้าสิบบาทค่ะ
เอามาอันนึงก็ได้ครับ
อันนี้นะจ้า พี่มีข้าวต้มปลากระเพาะปลามีสวอสั่งได้นะคะหนุ่มจีนน้ำยาปูปลากระแตค่ะ
โอ้แม่เดี๋ยวนะ
โอ้โหเยอะมาก ไปดูของทอดดูของทอดก่อน
ของทอดของทอด อันนี้อะไรครับ
ปลาชุบแป้งจ้ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านหมี่อ่าวเกนะคะ เมนูเด็ดนี่ก็จะเป็นหมี่ผัดนะคะ เป็นหมี่ฮกเกี้ยนค่ะ หมูสะเต๊ะก็ไม้ละหกบาทนะคะ ชุดเล็กมีสิบไม้ค่ะ ร้านจะอยู่ที่พูนผลซอยสามนะคะ ส่วนที่จอดรถก็หาจอดได้ตามริมถนนเลยค่ะ ข้ามถนนมาต่ออีกหนึ่งร้านนะคะ หมี่น้ำกุ้งอ่าวเกค่ะ อยู่ตรงข้ามกันเลย ร้านฝั่งนู้นจะเป็นแนวผัดนะคะ ข้ามถนนมาก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นพี่น้องกันละค่ะ แล้วแต่ชอบละกันเนาะ อยากทานผัดก็ฝั่งนู้น อยากทานเป็นบะหมี่น้ำอะไรก็ฝั่งนี้ค่ะ น้ำซุปของร้านนี้นะคะ จะเป็นน้ำซุปหัวกุ้งนะคะ รสชาติดีทีเดียวเลยค่ะ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ สี่สิบห้า บาทนะคะ ถ้าใส่เกี๊ยวด้วยก็ ห้าสิบ บาท พิเศษ หกสิบ บาทค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สามร้านรัวๆนะคะ ลงสนามบินภูเก็ตปุ๊บได้รถเช็คอิน สามร้านเลยค่ะ อิ่มมากๆเลย ตอนนี้เราอยู่ที่เลียบชายหาดป่าตองนะคะ ทุกวันศุกร์กับวันเสาร์เนี่ยเขาจะมีร้านค้ามาขายนะคะ เยอะแยะมากเลย เหมือนตลาดย่อมๆเลยค่ะ
วิปูสดมากเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านโกเบ็นนะคะ ร้านเกาเหลาข้าวต้มแห้งชื่อดังของภูเก็ตค่ะ จะอยู่ที่นี่ที่เดียวนะ ไม่มีสาขานะคะ ที่นี่ได้มิชลินด้วยนะ ปี สองพันสิบเก้า กับ สองพันยี่สิบ นะคะ ลุงเด้งสั่งนะคะ มีข้าวต้มแห้งนะคะ หมูกรอบแล้วก็ก๋วยจั๊บค่ะ เดี๋ยวเรารอดูกันละกัน คนเยอะเต็มร้านไปหมดเลย ลักษณะก็จะเป็นข้าวต้มแห้งๆมานะคะ แล้วก็มีใส่เครื่อง มีใส่กระเทียม แล้วก็จะมีน้ำซุปมาให้ข้างๆนะคะ เวลาทานก็ถ้าเกิดว่าอยากทานแห้งๆก็ทานได้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้มีน้ำซุปคล่องๆคอหน่อยก็ใส่น้ำซุปเข้าไปค่ะ ส่วนก๋วยจั๊บนี่ก็น้ำซุปก็รสชาติเดียวกันนะคะ จะเผ็ดร้อนพริกไทยนะคะ แล้วก็มีรสชาติหวานนิดๆค่ะ อร่อยดี ราคานะคะ ก็จะเริ่มที่ธรรมดา หกสิบ นะคะ พิเศษ เจ็ดสิบ จัมโบ้ แปดสิบ โกเบ็นจัมโบ้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ หมูกรอบราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ข้าวเปล่า สิบ บาทค่ะ อิ่มแล้วเรียบร้อยนะคะ โอ้โห คนเยอะมากๆเลย ทั้งในร้าน ทั้งแกร็บ รอกันแบบเต็มไปหมดเลยค่ะ แถวนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแม่สุนีนะคะ กับขนมอาโป้งค่ะ มาถึงแล้วนึกว่าจะได้ทานเลยนะคะ ปรากฏว่าคิวเยอะค่ะ ต้องรออีกหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะ ถึงจะได้ทาน สงสัยจะรอไม่ไหวค่ะ เดี๋ยววันหลังค่อยมาทานนะคะ ถ้าใครอยากมาชิมก็แวะมาได้นะคะ อยู่ที่ตรอกสุ่นอุทิศค่ะ เข้ามาจากปากซอยก็เห็นอยู่ร้านแรกเลย โอเค มาต่อกันอีกหนึ่งร้านใกล้ๆนะคะ อันนี้ซื้อขนมเปี๊ยะกลับบ้านนะคะ ราคากล่องละ สี่สิบบาทนะคะ มีไส้หวานไข่เค็ม ไส้เค็มไข่เค็ม ไส้ถั่ว แล้วก็รวมรสนะคะ
มีตับ ไส้หวานแล้วกันครับ หวานสองเค็มสองก็ได้ครับ
เดี๋ยวเราเลือกซื้อกลับบ้านเป็นของฝากนะคะ ถ้าไม่ได้มาภูเก็ต สามารถ add ไลน์หรือโทรมาก็ได้นะคะ ที่ร้านมีบริการจัดส่งเคอรี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านหมี่ต้นโพนะคะ ที่สาขาหนึ่งค่ะ ร้านนี้เก่าแก่มากนะคะ เปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่หก ค่ะ ลุงเด้งสั่งหมี่ต้นโพไปนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นปลาลวก ทอดมันปลา แล้วก็ห่อหมกค่ะ ห่อหมกจะเป็นห่อหมกใบชะพลูนะคะ ราคาห่อละ สิบห้า บาท ชิมทอดมันก่อนละกันนะคะ เขาบอกว่าไม่ต้องจิ้มนะ อร่อยในตัวอยู่แล้วค่ะ อืม อร่อยจริงๆค่ะ หอมเครื่องแกงค่ะ เผ็ดกำลังดีเลย อ่ะลุงเรื่องชิม อันนี้เป็นลูกชิ้นปลาลวกนะคะ หมดนี่ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดลูก แปดสิบบาทค่ะ เนื้อแบบดึงๆมากเลยอ่ะ เดี๋ยวลองชิมดู อืม เนื้อแน่นมากค่ะ น้ำจิ้มก็อร่อย อืม มาถึงชามไฮไลท์นะคะ นี่หมี่ต้นโพค่ะ น้ำก็จะขลุกขลิกหน่อยนะคะ เส้นกับหมูก็รสชาติก็ลงตัวดีนะคะ อันนี้เด็กๆทานได้ไม่เผ็ดเลยค่ะ อิ่มเรียบร้อยค่ะ วันนี้ลุงเด้งป้าไก่มาทานกันที่สาขาหนึ่งนะคะ คนเต็มร้านเลย สาขาหนึ่งจะอยู่ตรงวงเวียนหอนาฬิกานะคะ ตอนนี้ร้านนี้มีสี่สาขาแล้วนะ แต่ละร้านเนี่ยเวลาทำการเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ สาขาหนึ่งเนี่ยเขาเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้านะคะ ปิดประมาณหกโมงเย็นนะคะ นี่วงเวียนหอนาฬิกาอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันอีกหนึ่งร้านก่อนขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพค่ะร้านนี้แนะนำให้ทานตอนขากลับนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นทางที่เราจะไปสนามบินพอดีค่ะ จากร้านนี้นะคะ ไปสนามบินก็ประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงเอง ค่ะ เมนูที่สั่งวันนี้นะคะ เป็นหมี่สปัมไข่หมกค่ะ ลูกชิ้นปลา ห้า ลูก เจ็ดสิบ ค่ะ หมี่หุ้นกระดูกหมูตุ๋นยาจีน ชุดนี้ หกสิบห้าบาทค่ะ
จ่ายเงินเลยเนาะ
ส่วนชามนี้คือหมูฮ้องนะคะ ก็จะเป็นหมูสามชั้นต้มซีอิ๊วค่ะ เขาจะหมักข้ามคืนแล้วก็เคี่ยวจนเนื้อนุ่มเลยค่ะ หมี่สปัมนี่จะเป็นเส้นหมี่เหลืองกลมใหญ่นะคะ เขาก็จะผัดคู่กับกุ้งปลาหมึกปลานะคะ ในสไตล์ฮกเกี้ยนค่ะ ร้านนี้ก็เป็นร้านดังอยู่ในหมู่บ้านสปัมนี้เลยค่ะ อิ่มแล้วเรียบร้อยนะคะ หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนเลยค่ะ แต่ว่ายังหย่อนไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเรากำลังจะเดินทางกลับนะคะ อีก สามสิบ นาทีก็จะถึงสนามบินแล้วนี่ นอกจากทานที่ร้านแล้วยังซื้อกลับบ้านด้วยค่ะ อร่อยมากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครผ่านมา หรือกำลังจะไปสนามบินก็แวะมาทานกันได้นะคะ คลิปนี้ลุงเด้งป้าไก่ก็ต้องกลับบ้านแล้วค่ะ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe ช่องลุงเด้งป้าไก่นะ ไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ